Breath you take.
สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะจะนำเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะเมื่อถูกยุงกัดนะคะจะทำอย่างไรให้หายคันนะคะเนื่องจากตอนนี้ประเทศสวีเดนยุงเยอะมากนะคะ
นะคะตัวมันนะคะเบ้อเร่อเลยนะคะยุงนะคะที่สวีเดน
และนี่ก็คือต้น กรูบรอสนะคะหรือว่าต้น ผักกาดน้ำนะคะหรือว่า เอ็นยืดนะคะหญ้าเอ็นยืดนะคะเรียก ป้าโดนยุงกัดนะคะ คันมากเลยนะคะตุ่มนี้ ทำอย่างไรก็ไม่หายนะคะ ก็เลย ใช้ยานะคะ ยาโคติโซนนะคะ แผนปัจจุบันของประเทศสวีเดน ยาก็ไม่หายนะคะไม่หายขี้ผึ้งแซมบักจากประเทศไทยที่ซื้อมาก็ไม่หายนะคะทีนี้ก็เลย คิดขึ้นมาว่าต้น หญ้าเอ็นยืดนะคะมันมีสรรพคุณอะไรมากมาย มันมีสรรพคุณมาเป็นพันๆปีนะคะจากประเทศจีนนะคะจะใช้ต้นหญ้าเอ็นยืดเนี่ยนะคะ แก้โรคอะไรต่างๆมากมายรวมถึงอาการคันด้วยนะคะก็เลยไปเก็บมาแล้วก็ นะคะ ง่ายมากเลยนะคะก็เอามาทั้งใบอย่างนี้เลยเพราะว่าถ้าเรามี ตุ่มสองตุ่มนะคะเราก็ใช้ไปล้างมาให้สะอาดก่อนนะคะ ล้างมาให้สะอาดแล้วก็ใช้มือบีบนะคะบีบมันแบบ บีบให้จนแบบมันช้ำนะคะ บีบจนมันช้ำ ก็ไม่ต้องไปช้ำอะไรมากมายคือแบบจนมันมีน้ำ ออกมานะคะ แล้วก็บีบบีบบีบไปเรื่อยๆนะ ไปเก็บมาจนเล็บดำเลยนะ <laughs> ไปทั้งทำสวนทั้งไปเก็บใบนี้มาเมื่อสักครู่นี้เองเล็บดำปีเลย <laughs> เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปโปะอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะนี่เลยนะคะนี่ ก็ ถ้ามี เทปนะคะ พลาสเตอร์นะคะหรืออะไรนะคะก็ปิดเอาไว้ถ้าไม่มีก็ใช้มือกดเอาไว้อย่างนี้นะคะ ไม่นานนะคะอาการคันก็จะหายไปอย่างของป้าเนี่ยหายไปแล้วอันนี้นะคะแต่ว่ามาทำให้ดูว่าจะทำอย่างไรนะเมื่อวานนี้ป้าทำอย่างนี้เลย หายไปเลยนะคะขนาดตุ่มยังอยู่นะคะแต่ว่าไม่มีอาการคันอีกแล้วนะคะซึ่งก็อยากจะแชร์ให้น้องๆดูนะคะน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนดู หญ้าพวกนี้นะคะเคยเห็นที่เมืองไทยด้วยเดินไปที่สนามหญ้ายังเห็นเลยนะคะ ก็ลองเอาไปใช้ดู มันมีประโยชน์มากเลยนะคะมันทำให้เราหายจริงๆนะคะเพราะว่าประเทศสวีเดนเนี่ยยุงเยอะจริงๆหลายคนเชื่อว่าหลายคนโดนกัดมาแล้วไม่มากก็น้อยนะคะก็ลองไปทำดูนะคะเพราะว่ามันได้ผล กับป้าจริงๆ